ในยุคสามก๊กที่เต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้ง มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการยกย่องทั้งด้านความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด ตันเต๋งคือหนึ่งในบุคคลที่ส่องแสงในยุคนั้น ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยหวั่นไหว สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของตันเต๋ง หนึ่งในนักรบผู้กล้าหาญและมีปัญญาเฉียบแหลมแห่งยุคสามก๊ก ตันเต๋งไม่เพียงแต่มีทักษะการรบที่ยอดเยี่ยม แต่ยังมีความสามารถในการวางแผนและการตัดสินใจที่เฉียบขาด จนกลายเป็นนักวางแผนที่สำคัญในช่วงเวลานั้น ตันเต๋งเป็นนักรบที่ไม่เคยหวั่นไหวในสนามรบ ไม่ว่าศัตรูจะมากน้อยแค่ไหน ความกล้าหาญของเขาทำให้ตันเต๋งเป็นที่ยกย่องในกองทัพ ในยามที่การรบดูเหมือนจะไร้หนทาง เขายังคงยืนหยัดและต่อสู้อย่างไม่ลดละ ความกล้าหาญของตันเต๋งไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่ยังแสดงถึงจิตใจที่มั่นคงของเขา นอกจากความกล้าหาญแล้ว ตันเต๋งยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักวางแผนที่มีความเฉลียวฉลาด ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และวางแผนการรบที่ซับซ้อน ตันเต๋งสามารถหาหนทางที่จะนำทัพของเขาไปสู่ชัยชนะได้ในยามที่